Sorry ass DJ.
ครับสวัสดี ทุกคนนะครับผม ก็ห่างหายไปนานครับไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับช่วงนี้ หน้าร้อนนะครับจะ ยุ่งๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็มา พบกับ Honda นะครับ Mobilio นะครับ มีกลิ่นอับในตู้นะครับน่าจะตันนะครับตู้ เดี๋ยวเรามารื้อตู้พร้อมกันเลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยรื้อนะครับ ต้องดูภายในกันครับ มาดูภายในครับ เนี่ยครับ ดูลักษณะแล้วน่าจะ ไม่ต้องรื้อคอนโซลนะครับมาทรงเดียวคล้ายๆของ พวก BRV นะครับ เคยทรงเดียวกันนะครับ น่าจะรื้อบอโวออกนะครับ เลขไมล์นะครับ 150,000 กว่าๆจะ160,000นะครับ เรารื้อบอโวออกมาแล้วนะครับ ไว้นี่กัน นี่ครับภายใน นะครับกลิ่นอับนะครับ เดี๋ยวเราต้องรื้อฝาตัวนี้ออกนะครับน่าจะเอาคอยออกได้เลยนะ โอเคครับ นะครับตอนนี้ขันน็อตออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับน็อต นะครับ ฝาตัวนี้ออกนะครับ มันจะมีอ๋อตรงนี้อีกตัวนะ ตรงนี้อีกตัวนะครับ การวางตู้การถอดเหมือน Honda BRV เลยครับดูแล้วนะเนี่ยครับ ออกแล้วครับ นี่ครับ ภายในนะครับโอ้โห เลขไมล์แสนกว่าครับไม่เคยล้างเลยครับ ครับ ตู้ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ตู้ไปแล้วนะครับ นี่ครับ จากที่ล้างแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะของตู้ครับ ไม่ต้องรื้อคอนโซลนะครับรุ่นนี้ ครับเดี๋ยวก็จะแวะข้ามเติมน้ำยานะครับ